ผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีครับท่านอาจารย์ไก่และก็ท่านจิตประไพ ก็วันนี้เป็นวันอันเป็นมงคล เนื่องจากพวกเราทุกคนนี่มาแสดงที่เรียกว่ามุทิตาจิต นะครับคำว่ามุทิตาจิตนั้นก็คือการที่แสดงออกซึ่ง เคารพและยินดีต่อผู้ที่ทำคุณไว้ก่อน ซึ่งในพุทธพจน์เนี่ยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า บุคคลหาได้ยากสองจำพวกพวกที่หนึ่งคือพวกที่ทำคุณไว้ก่อน พวกที่สองก็คือพวกที่รู้จักตอบแทน พระคุณของผู้ที่ทำคุณไว้ก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันอันเป็นมงคล อาจารย์ใช้คำว่าแซยิด หกแปดหกแปด ซึ่งหมายความว่า หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ ห้า รอบคือ หกสิบ ปีของท่านอาจารย์ นะครับ จึงเป็นโอกาสอันพิเศษที่ได้มาจัด นะครับ พิธีอันเป็น มงคลที่วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม นะครับ ซึ่งพวกเราทุกคนก็ถือโอกาสนี้ได้มาร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระเพลนะครับ และก็ทำโรงทานนะครับ หลายหลายท่านก็มาช่วยกันแสดงมุทิตาจิต และที่สำคัญวันนี้มิเพียงเป็นงานวันเกิดธรรมดาเท่านั้น แต่ทั้งหมดนั้นท่านอาจารย์ได้ ทำบุญหลายอย่าง นอกจากทำบุญโรงทานทำบุญกับพระสงฆ์แล้ว และยังทำบุญ เพื่อรวบรวมปัจจัยทั้งหมดในวันนี้ที่ทุกท่านมาร่วมบุญ มอบให้กับการสร้าง นะครับ เจดีย์พระธาตุคล้องแลที่จังหวัดน่าน เดี๋ยวเราคงจะมาคุยในรายละเอียดอีกทีกับท่านอาจารย์ ครับผม
สวัสดีครับทุกท่านครับ เอ่อแซยิดหกแปดหกแปด วิธีคิดตอนเริ่มต้นนี่ มันเริ่มที่วันเกิด เกิดวันที่หก หกสิงหา วันที่หกเดือนสิงหาก็คือเดือนแปด ปีหกแปดปีนี้จัดงานหกแปดก็เลยตั้งเป็นแซยิดหกแปดหกแปด ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีเป็นเลขมงคลด้วยก็คิดว่าน่าจะเอามาเป็น คอนเซปต์ของของงานวันเกิดรอบนี้ ซึ่งเราก็คิดว่า หกสิบ ปีเราก็น่าจะ ผู้ใหญ่เขาก็แนะนำให้จัดให้ ให้ดีหน่อยเพราะว่าครบรอบหกสิบ ก็เลยถือโอกาส ที่จะทำบุญไปด้วย ก็เลยตั้งใจว่าถ้าหกสิบปีนี้เราจะจัดที่ออฟฟิศ ธรรมดา อันนี้หกสิบปีนี้ผู้ใหญ่พลเอกธนงศักดิ์ท่านบอกว่าอาจารย์จัดให้ใหญ่หน่อย ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมนะฮะธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธิน ท่านบอกอาจารย์จัดให้ใหญ่หน่อย ให้สมกับหกสิบปี ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เรา นิมนต์พระกี่รูปดีที่ออฟฟิศก็เลยมาปรึกษา ผู้ช่วยเจ้าวาด ที่วัดโพเนี่ย ปรากฏว่าท่านก็บอกว่า จัดที่วัดโพดีกว่า เพราะว่าสถานที่กว้างขวางและผู้ใหญ่มาก็จะได้สะดวกไม่ต้องนั่งเบียดกระเสียด เราก็คิดว่ามันน่าจะดีกว่า ก็เลยตั้งใจว่า มา จัดงานที่นี่แล้วก็ ก็เลยต่อยอดหลายๆด้าน คือเอางานศิลปะมาแสดงด้วยว่าเราทำอะไรมาบ้างในรอบหกสิบปี ก็เลยคิดว่าน่าจะ สมบูรณ์กว่าก็เลยตั้งใจตัดสินใจจัดที่วัดโพ นะฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ไก่ค่ะค่ะ ด้วย อาจารย์ไก่นะคะ ที่ได้รู้จักกันเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตอนนั้นก็เกษียณอายุแล้วอยู่ที่ชมรมผู้สูงอายุชาวพัทลุง คนพัทลุงเนี่ยค่ะจะสามัคคีกันมากที่จะทำอะไรให้กับบ้านเกิดนะคะก็ตั้งใจมากเลยว่าเราจะอัญเชิญด้วยท่านท่านเทิดเกียรติสุขเกษมแล้วก็ท่านอนุกูลสุภาชัยกิจอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย มีความตั้งใจมากที่จะทำบันไดขึ้นไปถึงพระเจดีย์บนยอดเขาอกทะลุ แต่ว่าตรงช่องเขาอกทะลุเนี่ยก็ยังไม่มีการสร้างพระอะไร ชมรมก็มีความตั้งใจว่าจะสร้างพระเจดีย์สร้างจะเชิญองค์พระศักดิ์สิทธิ์คือพระพุทธชยันตีองค์หลวงพ่อทวดองค์หลวงพ่อปัญญาซึ่งเป็นท่านทั้งสองเนี่ยเป็นคนพัทลุงนะคะขึ้นไปประดิษฐานณ ช่องเขาอกทะลุ แต่ด้วยที่เราเนี่ยค่ะตามภาษาไม่มีเงินนะคะก็คิดจะสร้างพระเหรียญสองหน้ามหามงคลนะคะเอ่อเพื่อที่จะให้ คนพัทลุงนั่นแหละค่ะเช่าไปบูชาเอ่อมีการ อะไรนะคะปลุกเสกที่วัดเขาอ้อนะคะ อาจารย์นี่แหละค่ะเป็นผู้ ทำเหรียญเอ่อสองหน้ามหามงคลเนี้ยให้ ก็เลยรู้จักอาจารย์ครั้งแรกก็ตรงนั้นแหละค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะที่รู้จักก็คือ เอ่ออาจารย์มีพี่ชายที่เป็นคนพัทลุงคือรศดรวิสิตประทุมสุวรรณอาจารย์ก็ทำเหรียญสองหน้ามหามงคลนี้ให้ ทำให้ ได้หา ทุนสามารถอัญเชิญองค์พระขึ้นสู่เขาทะลุ แล้วก็ยังนอกจากนั้นยังให้บริจาคโรงพยาบาลของหลวงพ่อปัญญาอะไรเรียบร้อยเท่านั้นยังไม่พอค่ะ ท่านก็ยัง เนื่องจากว่าเราก็ขอร้องท่านว่าเอ๊ะช่วย สร้างพระเจดีย์ช่วยเขียนแปลนสร้างพระเจดีย์บนยอดเขาให้หน่อยนะคะ อาจารย์ บอกว่าพระอาจารย์ต่างๆที่อาจารย์เคารพนับถือเนี่ยได้บอกท่านว่าทำอะไรให้คนอื่นมาเยอะแล้วมาทำให้บ้านเกิดบ้างก็เลยได้มาเขียนแปลนนะคะเพื่อจะสร้างพระเจดีย์บนยอดเขาทะลุ ทำทุกอย่างค่ะอุทิศเวลาอุทิศทุกแรงกำลังกายแรงใจแรงทรัพย์ และเมื่อกี้ที่ท่านอธิบดีอดีตท่านอธิบดีกรมศิลปากรที่มาวันนี้ค่ะนะคะก็กันช่วยกันดูแบบแล้วก็สำเร็จนะคะจนถึงวันนี้เนี่ยค่ะท่านอาจารย์ก็มาบอกนะคะว่าจะทำบุญวันเกิดแล้วก็มีการสร้างพระเจดีย์ที่เมืองน่านค่ะก็เลยตั้งใจมากเพราะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอะไรก็ตามที่อาจารย์ทำเราจะให้ความร่วมมือเต็มที่นะคะเพราะด้วยรักและนับถืออาจารย์จริงๆ
ทราบว่าใน ครบรอบ หกสิบ ปีของท่านอาจารย์ไก่ที่มาจัดงานที่วัดโพนี้เนี่ยเห็นนำภาพ นะมาแสดงด้วยเนี่ยนะภาพเหล่านี้ คือภาพอะไรมีที่มาที่มาอย่างไงและก็เทคนิคที่พิเศษต่างจากทั่วไปตรงไหนขณะเดียวกันก็คือนำ โมเดลของ พระธาตุคลองแลที่จังหวัดน่านซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่อาจารย์จะทำซึ่งทราบว่าท่านอาจารย์มีผลงานมามากมายนะครับตอนนี้ผลงานที่อาจารย์ประทับใจที่สุด สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย คืออะไร
ผลงานที่ เราเอามาแสดงวันนี้เป็นเป็นงานลายเส้น ส่วนใหญ่ผมจะถนัดเรื่องการเขียนลายเส้น แต่ช่วงโควิด ที่ผ่านมานี่มันมีเวลาว่างเยอะก็เลยลองเขียนสีน้ำมัน แนว post impression กับ expression ขึ้นมา ก็มันสนุกดีครับ แต่เรา create ผลงานโดยการใช้คัตเตอร์เขียน พอใช้คัตเตอร์รู้สึกมันมี light and shadow การใช้แสงและเงาช่วยมันก็ทำให้เกิดมิติที่ลึกกว่า การใช้เกรียงหรือการใช้พู่กัน ก็เลยเปลี่ยนแนวมาใช้ คัตเตอร์ในการเขียน ก็ทำให้ภาพมีเสน่ห์มากขึ้น แต่จริงๆผมถนัดงานเมจิกงานสีไม้ ทุกทุกชนิดเลยทั้งงานลายเส้นทั้งหมด ก็เลยเอาวิธีคิดพวกนี้มาใช้ในงานเจดีย์ด้วย งานเจดีย์ก็ส่วนใหญ่จะโมเดลก็ทำเอง ส่วนใหญ่ใช้ไม้ประดู่ใช้ไม้เนื้อแข็งทำ เพราะมันจะแข็งแรงมาก อยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีโมเดลพวกนี้ นี่เราก็ใช้สลักบ้าง ใช้ตอกสลักลงไปบ้าง นี้คอนเซปต์ของเจดีย์ที่น่านเนี่ย เราต้องการให้ ให้ตัวเจดีย์เนี่ยค่อนข้างจะ สมมาตร เพราะที่นั่นแรง แรงลม ที่กระทำอยู่บนยอด ค่อนข้างจะแรง นั้นเราต้องทำโครงสร้างฐานรากให้กว้าง แล้วก็ต้องแข็งแรงให้ rigid โครงสร้างต้อง rigid เป็นหลัก และความสูงของตัวตัวบนของตัวเจดีย์ก็อาจจะเป็นตัวเสน่ห์เพื่อให้เห็นมองไกลให้เห็นแต่ไกล เพื่อความสวยงาม ก็เลยเกิด concept ที่จะช่วยพระอาจารย์ทำแบบ concept ของเจดีย์ซึ่งตอนนี้ทำเป็นรูปเป็นเจดีย์ตุ๊กตา แล้วแต่จะต้องมีการมาตกผลึกกันอีกครั้งหนึ่ง กับทีมงานของผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านแล้วก็เมื่อตกผลึกเรียบร้อยเราค่อยทำโมเดล สเกลจริง ก็ใช้อาจจะใช้วิธีเป็นงานประณีตศิลป์มากขึ้นคือใช้วิธีกลึง ให้เหมือนจริงมากที่สุด ในชีวิตจิตใจเราอยู่แล้ว นี่การที่เราช่วยงานสังคมช่วยงานแผ่นดินช่วยงานศาสนาเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องปกติของผม ที่เราอุทิศมาอยู่แล้วและเรามีปณิธานที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่แล้ว เพราะการทำงานให้รับใช้แผ่นดินพุทธศาสนานี่เป็นเรื่องปกติของผม
มาถึงจุดสรุปนะครับตลอดระยะเวลาสามสิบปีที่อาจารย์สร้างผลงาน ที่พูดนี้เพราะว่าพอได้เห็น และผมได้ตามข้อมูลของอาจารย์ที่ทำมาไม่ว่าจะเรื่องของสถูปเรื่องของเจดีย์เรื่องของโบสถ์ นะครับเรื่องของรอยพระพุทธบาทเรื่องของเหรียญต่างๆและจนกระทั่งออกแบบป้าย อาจารย์ทำงานสาธารณประโยชน์ทั้งต่อแผ่นดินและก็ ทั้งต่อพระพุทธศาสนามามากผมว่าเป็นสถาปนิกหนึ่งในสถาปนิก ที่หายากที่ทำงานพุทธศิลป์ในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นงานของท่านอาจารย์เนี่ยผมผมผมบอกได้เลยว่า จัดเป็นหนึ่งในมรดกแห่งแผ่นดินธรรมและแผ่นดินทอง และในขณะเดียวกันเนี่ยทำในฝ่ายนามธรรมคือจิตใจของอาจารย์บริสุทธิ์ และมีพุทธานุสตินะนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธศาสนา จากนามธรรมสู่รูปธรรมคือเจดีย์ก็ดีโบสถ์ก็ดีวิหารก็ดีรอยพุทธบาทก็ดี มันเป็นธรรมฝ่ายรูปธรรมที่จะ คงสืบทอดพระพุทธศาสนาได้ซึ่งหลวงปู่เทศเทศรังสีท่านเคยกล่าวไว้ว่า พระพุทธศาสนาจะยั่งยืนเปรียบประดุจต้นไม้มีแก่นมีกระพี้มีเปลือก เพราะฉะนั้น ธรรม ดำรงอยู่จริงอันเป็นฝ่ายนามธรรมธรรมมีอยู่จริงดำรงอยู่จริงอันเป็นปรมัตถธรรม แต่หากปราศจากซึ่งบุคคลคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งตกผลึกทางภูมิจิตภูมิธรรม ที่จะเข้าถึงธรรมและนำธรรมนั้นมาประกาศต่อให้กับอนุพุทธะคือพระสงฆ์คือพระริยสงฆ์แล้วเนี่ย ธรรมเหล่านั้นก็จะไม่มีประโยชน์แต่มีประโยชน์เพราะว่ามีบุคคลอย่างพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นและเราโอกาสที่ได้ยินได้ฟังธรรมของท่านแล้วจึงเกิดศาสนาบุคคลศาสนาบุคคลก็เกิดศาสนาพิธีแล้วก็ศาสนาวัตถุคือศาสนาสถานเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ได้ทำนั้นเนี่ยถือว่าเป็นคุณูปการในธรรมฝ่ายรูปธรรม ที่ตอบสนองธรรมฝ่ายนามธรรมอันบริสุทธิ์คือนึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมจึงถือว่าอาจารย์เป็นผู้ที่หนึ่งในผู้ที่สืบทอดพระพุทธศาสนา ที่ทำให้ศาสนายั่งยืนอยู่ได้ ครับผมก็ขออนุโมทนากับบุญกุศลของท่านอาจารย์ที่ทำมาทั้งหมด นะครับตลอดชีวิตของท่านอาจารย์และก็เป็นบุคคลที่หาได้ยากอย่างที่บอกและพวกเราก็เดินตามพุทธพจน์ ที่ว่าบุคคลหาได้ยากสองจำพวกคือพวกที่ทำคุณไว้ก่อนคือท่านอาจารย์กับพวกที่เรามาตอบแทนพระคุณของท่านด้วยการมาแสดงมุทิตาจิตทั้งหมดก็คือตอบแทนผู้มีพระคุณเพราะฉะนั้นถือว่าพวกเราท่านทั้งหลายได้ทำสิ่งอันเป็นมงคลตามรอยบาทพระศาสดา ครับขออนุญาตสรุปเท่านี้ครับ